สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์ ชาแนล นะคะ ตอนนี้เราอยู่ริมทะเลท้ายเหมืองค่ะ เป็นทะเลฝั่งอันดามันนะคะ จากนี้ไปที่เกาะภูเก็ตก็น่าจะใช้เวลาประมาณเกือบ ยี่สิบกว่าโลค่ะ จากนี้ไปภูเก็ตก็อีกไม่ไกลนะคะ อันนี้ก็เป็นทะเลค่ะ ทะเลอันดามัน อยู่ อำเภอท้ายเหมืองนะคะ จังหวัดพังงาค่ะ หาดทะเลนี้ก็จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะลึกค่ะ ก็เลยจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำนะคะ หาดนี้นะคะจะมีเต่าทะเลขึ้นมาวางไข่ทุกๆปีนะคะ เห็นไหมคะทะเลสวยงามมากค่ะ ตอนนี้ลมค่อนข้างแรงนะคะ แรงมากเลยลม ก็ชมบรรยากาศทะเลรอบๆไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปให้กับช่องนาถเมืองนนท์ ชาแนล ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นสั่นกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ